สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับรายการกสล News กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน รายการดีๆที่นำเสนอข่าวสารที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยมีรายละเอียดดังนี้ครับ วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นายสุชาติ ชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นำผู้บริหาร ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ในสังกัดกระทรวงแรงงาน ร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนางอุดมลักษณ์ สอนสาลี นายวรรณรัตน์ ศรีสุขใส รองอธิบดี พร้อมผู้บริหารและเจ้าหน้าที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย ณ บริเวณชั้นล่างอาคารกระทรวงแรงงาน เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางอุดมลักษณ์ สอนสาลี รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการคุ้มครองการรับงานไปทำที่บ้าน ครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกสี่ เพื่อพิจารณาการกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการในการคัดเลือกกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการคุ้มครองการรับงานไปทำที่บ้าน ณ ห้องประชุมชั้น แปด กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ในวันเดียวกัน เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายอภิญญา สุจริตานันท์ อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มอบหมายให้นายจรัญชัย ก่อศรีพิทักษ์กุล หัวหน้าผู้ตรวจราชการกรม เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง ครั้งที่ สามทับสองห้าหกสี่ โดยมีนายสุทธิ สุโกศล ปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธานการประชุม เพื่อทราบรายงานรายรับ รายจ่าย และเงินฝากธนาคารบัญชีกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมถึงสถานการณ์ด้านลูกหนี้กองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง นอกจากนี้ยังได้พิจารณาการจ่ายเงินสงเคราะห์ลูกจ้างกรณีอื่นนอกจากค่าชดเชย โดยมีผู้แทนภาครัฐ ผู้แทนฝ่ายนายจ้าง และผู้แทนฝ่ายลูกจ้างเข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมมิตรไมตรีสองชั้นห้า กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ข่าวถัดไปนะครับ วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายวรรณรัตน์ ศรีสุขใส รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะทำงานพิจารณาประเมินผล คะแนนสถานประกอบกิจการดีเด่น ด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงาน ประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ เพื่อพิจารณาการจัดกลุ่มและแบ่งพื้นที่ในการพิจารณาประเมินผลคะแนนของคณะทำงาน และกำหนดแผนการพิจารณาประเมินผลคะแนนในแต่ละกลุ่ม ณ ห้องประชุมส.นิคม จันทรวิฑูรย์ ชั้น ห้า กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และในวันเดียวกันเวลา สิบนาฬิกา นายไพโรจน์ โชติกเสถียร รองปลัดกระทรวงแรงงาน เป็นประธานในพิธีมอบธงสัญลักษณ์ และใบประกาศเกียรติคุณแก่สถานประกอบกิจการและเขตอุตสาหกรรม ที่นำแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดีไปใช้ โดยมีนางโสภาเกียรตินิรชา รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานว่า เพื่อประกาศเกียรติคุณ และยกย่องสถานประกอบกิจการและเขตอุตสาหกรรมในจังหวัดนครราชสีมา ที่มุ่งมั่นในการนำแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดีมาใช้ในการบริหารจัดการด้านแรงงาน ซึ่งเป็นความรับผิดชอบต่อสังคม สามารถเป็นต้นแบบให้กับสถานประกอบกิจการอื่น นำไปใช้เป็นแบบอย่างในการดำเนินธุรกิจอย่างมีจริยธรรม ทั้งนี้มีผู้บริหารกระทรวงแรงงาน ผู้บริหารกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ร่วมเป็นเกียรติในงานนี้ด้วย โดยสถานประกอบกิจการเข้ารับรางวัลจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบแปด แห่ง และมีผู้เข้าร่วมงานกว่า สี่ร้อย คน ณ ศูนย์การค้าเทอร์มินอล ทเวนตี้วัน จังหวัดนครราชสีมา วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกา ณ ห้องประชุมจอมพล ป. พิบูลสงคราม ชั้น ห้า กระทรวงแรงงาน นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานเปิดพิธีประกาศเจตนารมณ์ และลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการป้องกันและแก้ไขปัญหาการใช้แรงงานเด็กและแรงงานบังคับ ในกิจการสินค้าประเภทกุ้ง ปลา อ้อย และเครื่องนุ่งห่ม โดยมีนายสุทธิ สุโกศล ปลัดกระทรวงแรงงาน นายอภิญญาสุจริตานันท์ อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และผู้บริหารกระทรวงแรงงานร่วมในพิธี วัตถุประสงค์ของการประกาศเจตนารมณ์และลงนามบันทึกข้อตกลง เพื่อแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของภาครัฐและเอกชนไทย ที่จะดูแลคุณภาพชีวิตของแรงงานให้เป็นไปตามมาตรฐานสากล โดยมีองค์กรเอกชนในกิจการสินค้าประเภทกุ้ง ปลา อ้อย และเครื่องนุ่งห่ม จำนวน สิบสอง องค์กรเข้าร่วมในพิธีดังกล่าว และในวันเดียวกัน นายอภิญญาสุจริตานันท์ อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานครั้งที่ สามทับสองห้าหกสี่ โดยมีนางอุดมรักษ์ สอนสาลี รองอธิบดี ผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้แทนภาครัฐเข้าร่วมประชุม โดยพิจารณาการขอกู้เงินกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ตามโครงการเงินกู้เพื่อบรรเทาผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สอง ศูนย์หนึ่งเก้า ของสถานประกอบกิจการจำนวน สอง แห่ง รวมเป็นเงิน ยี่สิบห้า ล้านบาท ณ ห้องประชุมมิตรไมตรี สอง ชั้น ห้า กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน วันอังคารที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางอุดมลักษณ์ สอนสาลี รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการส่งเสริมความคุ้มครอง และสร้างหลักประกันทางสังคมแก่แรงงานนอกระบบ ครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกสี่ โดยมีผู้แทนภาครัฐ ผู้แทนแรงงานนอกระบบ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม โดยที่ประชุมได้พิจารณาแผนการปฏิบัติการในการสร้างการรับรู้เกี่ยวกับความคุ้มครองทางประกันสังคมให้แก่แรงงานนอกระบบ และทราบการขับเคลื่อนกิจกรรม โครงการตามแผนปฏิบัติการ การดำเนินการส่งเสริมความคุ้มครองและสร้างหลักประกันทางสังคมให้แก่แรงงานนอกระบบในกลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มแพลตฟอร์ม ณ ห้องประชุมคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ชั้นหนึ่ง ในวันเดียวกัน เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางโสภาเกียรตินิรชา รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมเพื่อรับฟังรายงานการปิดการตรวจสอบ รายงานการเงินของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน สำหรับปีสิ้นสุดวันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกสาม จากสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน พร้อมทั้งรับฟังคำชี้แนะทางด้านการเงิน โดยมีนางนพรัตน์ นิพัทธีรนันท์ ผู้อำนวยการกองบริหารการคลัง และเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานด้านการเงิน เข้าร่วมรับฟัง ณ ห้องประชุมมิตรไมตรี สอง ชั้น ห้า กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน วันพุธที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นางโสภาเกียรตินิรชา รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมรับฟังความคิดเห็น แผนปฏิบัติการด้านการขจัดการใช้แรงงานเด็กในรูปแบบที่เลวร้าย ปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยการจัดประชุมในครั้งนี้ เพื่อให้หน่วยงานทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม ผู้ทรงคุณวุฒิ และนักวิชาการจำนวน สองร้อย คน ร่วมกันแสดงความคิดเห็น และนำไปสู่การจัดทำนโยบายและแผนระดับชาติฉบับสมบูรณ์ ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการใช้แรงงานเด็กในรูปแบบที่เลวร้าย ให้หมดไปจากประเทศไทย และมีการปาฐกถาพิเศษ การใช้แรงงานเด็กของประเทศไทย โดยนายธาราเทพ มานะกุล เลขานุการประจำคณะกรรมาธิการการแรงงาน สภาผู้แทนราษฎร ณ โรงแรมเซ็นจูรี่พาร์ค กรุงเทพมหานคร ข่าวถัดไป วันพุธที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม เวลา เก้านาฬิกา นางอุดมลักษณ์ สอนสาลี รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการพิจารณาการคัดเลือกบุคคลและเครือข่ายแรงงานนอกระบบดีเด่น ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อพิจารณาคัดเลือกบุคคลและเครือข่ายแรงงานนอกระบบดีเด่น ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมทั้งหารือแนวทางการมอบรางวัลและรูปแบบรางวัลให้แก่ผู้ได้รับการคัดเลือก โดยมีนางรุ้งลาวัลย์ กันทสิทธิ์ ผู้อำนวยการกองคุ้มครองแรงงานนอกระบบ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมประชุม ณ ห้องประชุมมิตรไมตรี สอง ชั้น ห้า กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ในวันเดียวกัน เวลา เก้านาฬิกา นายอภิญญา สุจริตานันท์ อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมสัมมนาโครงการพัฒนาองค์ความรู้ และเสริมสร้างวิสัยทัศน์ให้กับคณะกรรมการบริหารกองทุนความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน คณะอนุกรรมการ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจำนวน สี่สิบ คน โดยการอบรมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาองค์ความรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการด้านความปลอดภัยในการทำงาน รวมทั้งการเสริมสร้างวิสัยทัศน์ในการกำหนดทิศทางการให้บริการ เพื่อให้สามารถบริการเงินกู้ยืมดอกเบี้ยต่ำ ให้ได้ตามเป้าหมายที่กำหนด ณ โรงแรมวังใต้ จังหวัดสุราษฎร์ธานี เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายประทีป ทรงลำยอง ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานการประชุมหารือแนวทางการบูรณาการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือน กระทรวงแรงงาน เพื่อพิจารณาแนวทางการช่วยเหลือแรงงานกลุ่มเปราะบางกระทรวงแรงงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายวรรณรัตน์ ศรีสุขใส รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และผู้แทนฝ่ายกระทรวงแรงงาน เข้าร่วมประชุมและแสดงความคิดเห็น ณ ห้องประชุมอัมพร จุณานนท์ ชั้น สิบ กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน วันเดียวกัน นางอุดมลักษณ์ สอนสาลี นางโสภา เกียรตินิรชา และนายวรรณรัตน์ ศรีสุขใส รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน นำคณะผู้บริหารกรม และเจ้าหน้าที่เข้าแสดงความยินดีต่อนายสุชาติ พรชัยวิเศษกุล อธิบดีกรมการจัดหางาน ที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นรองปลัดกระทรวงแรงงาน และแสดงความยินดีต่อนายไพโรจน์ โชติกเสถียร รองปลัดกระทรวงแรงงาน ได้รับการแต่งตั้งเป็นอธิบดีกรมการจัดหางาน ณ กระทรวงแรงงาน เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที นางอุดมลักษณ์ สอนสาลี รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เข้าร่วมการเสวนาเรื่องแนวทางการป้องกันการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น จัดโดยคณะกรรมาธิการการพัฒนาสังคมและกิจการเด็ก เยาวชน สตรี ผู้สูงอายุ คนพิการและผู้ด้อยโอกาส วุฒิสภา ซึ่งการเสวนาดังกล่าว จัดเป็นเวทีแสดงความคิดเห็น แลกเปลี่ยนข้อมูลและข้อเสนอแนะต่างๆ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นในการเตรียมความพร้อม สร้างความเข้าใจ และการยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับเด็กและเยาวชน ณ อาคารรัฐสภา วันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง เมษายน นายอภิญญา สุจริตตานันท์ อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสวัสดิการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกสี่ โดยมีนางโสภา เกียรตินิรชา นายวรรณรัตน์ ศรีสุขใส รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และผู้บริหารกรม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ในการพิจารณาอนุมัติเงินสวัสดิการ เพื่อมอบแก่ผู้ได้รับการคัดเลือกเป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่น ในการจัดหาของที่ระลึกให้แก่ข้าราชการ ลูกจ้างประจำที่เกษียณอายุราชการ การขอรับการสนับสนุนรางวัลจูงใจในการดำเนินงาน ตามตัวชี้วัดการปฏิบัติราชการในระดับหน่วยงาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และการพิจารณาให้พนักงานตามสัญญาจ้างเหมาบริการ เป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับสวัสดิการบางประเภท ตามระเบียบคณะกรรมการสวัสดิการกรม ข้อหารือในการจัดทำคู่มือการฝึกอบรม หลักสูตรคณะกรรมการความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานของสถานประกอบกิจการ ณ ห้องประชุมชั้น แปด กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน สำหรับข่าวสุดท้ายของสัปดาห์นี้ วันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง เมษายน นายจรัญชัย ก่อศรีพิทักษ์กุล หัวหน้าผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานเปิดโครงการ ของขวัญปีใหม่จากใจกระทรวงแรงงาน โดยมีนางคณิษฐา กองเงิน รักษาการผู้อำนวยการศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต สิบสอง กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดอบรม ภายใต้แนวคิด ฝึกฟรีมีทักษะ ชนะอุบัติภัย ใส่ใจแรงงาน ซึ่งเป็นหลักสูตรการจัดทำแผนการปฏิบัติงาน และแผนช่วยเหลือสำหรับการทำงานในที่อับอากาศ เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่แก่ผู้ใช้แรงงานและผู้ที่เกี่ยวข้อง ตามแนวคิดของกระทรวงแรงงานที่มุ่งพัฒนาคนให้มีความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติงาน เพื่อให้ผู้ใช้แรงงานซึ่งเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขัน พัฒนาระบบเศรษฐกิจของประเทศให้แรงงานมีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น และเป็นการแบ่งเบาภาระลดต้นทุนค่าใช้จ่ายให้สถานประกอบกิจการ ในการดำเนินการฝึกอบรมด้านความปลอดภัยในการทำงาน ในช่วงสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า การอบรมจัดโดยบริษัทเทรนเนอร์อินไทย จำกัด ซึ่งเป็นหน่วยงานฝึกอบรมที่ได้รับอนุญาตจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยไม่มีการเรียกเก็บค่าบริการ ผู้เข้าร่วมการอบรมคือผู้ใช้แรงงาน ลูกจ้าง และนายจ้างจำนวน หนึ่งร้อย คน ณ ห้องประชุมชั้น ห้า สำนักงานนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบัง กรุงเทพมหานคร ทั้งหมดนี้ก็เป็นสาระดีๆประจำสัปดาห์ของกสรนิว กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ที่จะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันทุกสัปดาห์ สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจสามารถติดตามข่าวสารได้เป็นประจำผ่านทางช่อง YouTube ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กสร Channel เปิดดูเมื่อไหร่ก็มีเรื่องใหม่ให้ชม ขอบคุณครับ
กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน